ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ ชมบารมีรูปหล่อคุณย่าโม นั่งวิปัสสนาณวัดใหม่สันติตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินค่ะ จากที่ผู้สื่อข่าว เคซีทีวี ของเรานะคะได้เคยไปชมบารมีรูปหล่อคุณย่าโม ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปหล่อที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่ง อยู่ที่วัดใหม่สันติตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาจึงอยากจะมาเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชและอีกหลายๆท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะคะได้มาชมบารมีและมากราบสักการะคุณย่าโมเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ โดยรูปหล่อคุณย่าโมนี้นะคะทางด้านพระครูสุดกิจสารวิมลเจ้าอาวาสวัดใหม่สันติท่านได้เมตตาเล่าถึงประวัติการก่อสร้างว่าในครั้งนั้นได้เกิดนิมิตขึ้นมาหลายครั้งเห็นภาพที่คุณย่าโมอยากใช้เวลาในการสะสมบุญบารมีด้วยการนั่งสมาธิถือศีลทำบุญนั่งวิปัสสนาเพื่อความสงบ และเมื่อในนิมิตนั้นได้มีการพูดคุยกับหลายท่านที่มาทำบุญก็ได้พบว่ามีทางด้านของนายกิติพงษ์พงศ์สุรเวชซึ่งเป็นนายกสมาคมพระพุทธศาสนาในเวลานั้นก็ได้เห็นพ้องต้องกันให้มีการจัดสร้างคุณย่าโมในรูปหล่อนั่งวิปัสสนาขึ้นมาค่ะ โดยสถานที่ในการจัดสร้างอยู่ด้านบนสุดของพื้นที่วัดใหม่สันติบริเวณเจดีย์และอุโบสถหลังใหม่ซึ่งถือว่ามีความสวยงามอย่างมาก บริเวณทางเข้าประกอบไปด้วยซุ้มประตูชุมพล ซึ่งมีต้นโพขนาดใหญ่อยู่บริเวณด้านหน้า พื้นเป็นอิฐลักษณะตัวหนอนด้านในมีเรือนโคราชมีกระถางบัวอยู่ด้านหน้าบันไดทางขึ้นเรือน ส่วนด้านในมีการประดิษฐานรูปหล่อคุณย่าโมในท่านั่งพับเพียบปัดขาไปทางด้านขวามือขวาทับมือซ้ายดวงตาทั้งสองข้างปิดสนิท และหน้าที่เต็มไปด้วยความอิ่มบุญสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาพบเห็นคุณย่าโมในลักษณะนั่งวิปัสสนาเป็นอย่างมากทั้งจากกลุ่มที่มาปฏิบัติธรรมหรือกลุ่มคนที่มาทำบุญที่วัดแห่งนี้ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบเรือนโคราชนั้นสงบร่มเย็นและร่มรื่น สำหรับประวัติของวัดใหม่สันตินั้นก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สังกัดมหานิกาย เดิมนั้นสถานภาพยังไม่เป็นวัดค่ะแต่ว่าจัดเป็นสำนักสงฆ์ ชาวบ้านทั่วไปจะเรียกกันว่าวัดเขาเหิบหรือว่าวัดเหิบ จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำซับประดู่ขึ้นมาจึงทำให้มีการอพยพถิ่นฐานของชาวบ้านหนองจอกมาตั้งหมู่บ้านขึ้นใหม่ใกล้กันกับวัดเหิบและได้ตั้งชื่อหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ว่าบ้านใหม่สันติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม จากนั้นหลวงพ่อเรือนได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ ท่านก็ได้นำพาญาติโยมบูรณะวัด ซึ่งปล่อยให้รกร้างมาเป็นเวลานาน มีการสร้างวิหารครอบรอยพระพุทธบาทขึ้นมา มีการกำหนดอาณาเขตของวัด สร้างพระพุทธรูปไว้ตามโขดหินต่างๆ เพื่อให้สาธุชนได้มากราบไหว้บูชา โดยหลวงพ่อเรือนนั้นได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเขาเหิบนี้เป็นเวลานานพอสมควร ท่านและชาวบ้านจึงได้เปลี่ยนชื่อวัดว่า วัดใหม่สันติตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ